ทำไมกราฟราคาถึงมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงครับ ยิ่งถ้าแบบถ้าใครที่เป็นเทรดเดอร์ชอบเทรดชนข่าวหรือว่าชอบเทรดตามข่าวอะไรแบบนี้นะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมอยากที่จะฝากโฆษณาของเราก่อนนะครับ Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่หนึ่งนาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ ไลน์ at Uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอาทำไมกราฟราคาถึงมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนั่นเองนะครับโดยเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับกราฟราคานั่นเองครับอันนี้ไม่ใช่เทคนิคนะครับไม่ใช่มาบอกว่าเอ้ยเราต้องไปใช้ indicator ตัวนั้นหรือว่าเราวิเคราะห์กราฟแบบนั้นแบบนี้แล้วกราฟราคาจะมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงไม่ใช่นะครับอันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานว่าอะไรกันที่ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงแล้วทำไมราคาถึงมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนั่นเองครับโดยหลักการโดยทั่วไปในตลาด Forex นะครับการที่ราคามีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเนี่ยมีเหตุผลหลักๆก็คือเรื่องของค่าเงินนั้นอ่อนหรือแข็งค่านั่นเองนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างอย่างเช่นไทยบาทกับดอลลาร์สหรัฐแล้วกันเป็น ยู เอส ดี แล้วก็ ที เอช บี ใช่ไหมครับก็คือค่าเงินข้างหน้าสกุลเงินหลักนะครับข้างหลังก็คือไทยบาทก็เป็นสกุลเงินรองทีนี้ถ้าหากว่า ยู เอส ดี ที เอช บี นั้นมีค่าเท่ากับ สามสิบ หมายความว่าสกุลเงินข้างหลังนะครับก็คือสกุลเงินรองจะต้องนำเงินจำนวน สามสิบ บาทเพื่อที่จะไปแลกจำนวนดอลลาร์สหรัฐหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับยิ่งเงินบาทนั้นมีการอ่อนค่ามากเท่าไหร่ไอตัวเลขข้างหลังนะครับมันก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นมากเท่านั้นอย่างเช่นตอนนี้ ยู เอส ดี ที เอช บี นั้นมีค่าเท่ากับ สามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเงินบาทอ่อนค่านะครับไอ้สามสิบเนี่ยมันก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นเป็น สามสิบห้า สี่สิบ อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าหากว่ามองมุมกลับไม่ใช่เงินบาทที่อ่อนค่าเงินบาทอยู่เฉยๆเลยไม่แข็งหรือไม่อ่อนนะครับแต่กลายเป็นว่าดอลลาร์สหรัฐนั้นอ่อนค่าคู่เงินนี้จะวิ่งไปทางไหนครับจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงแน่นอนครับจะต้องวิ่งลงอย่างแน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวดอลลาร์นั้นมีค่าลดลง เมื่อมีมูลค่าที่ลดลง ดังนั้นไอ้เงินที่เราไปซื้อดอลลาร์นั้น เราก็ต้องจ่ายน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นไอ้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเงินไปถึง สามสิบ บาทเนี่ยไปซื้อ หนึ่ง ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าดอลลาร์นั้นมันมีค่าอ่อนลง มันมีค่าลดลง เราก็ต้องนำเงินที่น้อยกว่า สามสิบ ไปซื้อนั่นเองนะครับ ดังนั้นไอ้กราฟราคาในฉากนี้ก็จะมีการปรับตัวลงนั่นเองครับ อันนี้ก็คือภาพรวมเบื้องต้น และหลายคนก็จะงงว่า เอ้ย แล้วมันเกี่ยวกับการเทรดตามข่าวอย่างไร เพราะว่าใน intro ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าคนที่ชอบเทรดตามข่าวเนี่ยจะต้องดูวิดีโอนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วนะครับ เนื้อหาที่ผมจะพูดก็จะพูดถึงเรื่องข่าวที่มีผลกระทบต่อกราฟราคา ทีนี้ผมก็เลยย้อนกลับไปว่าเฮ้ย แล้วช่องของเราเนี่ยมีการอธิบายหรือยังว่าถ้าสกุลเงินนั้นอ่อนค่าหรือแข็งค่านะครับ ไอ้คู่เงินนั้นมันจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าก็ยังไม่มีวิดีโอนั้นที่อธิบายนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักการของค่าเงินอ่อนค่าหรือแข็งค่ามันส่งผลกระทบต่อคู่เงินอย่างไรนะครับ เพราะว่าในการเทรดนั้นเราไม่ได้เทรดแบบสกุลเงินเดียวเนาะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราไปเก็งกำไรสกุลเงินดอลลาร์สกุลเงินเดียวโดยไม่เทียบกับใคร เพราะว่าในการเทรดนะในตลาด Forex โดยทั่วไปนะครับ สกุลเงินเขาก็ต้องมีการเปรียบเทียบกัน อย่างเช่นดอลลาร์เปรียบเทียบกับทองคำอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนื้อหาในวิดีโอนี้ผมมองว่าเป็นพื้นฐานที่เรานั้นจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่เรานั้นจะทำการเทรดเลยก็ว่าได้ครับ โอเคครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าในการเทรดในการเก็งกำไรในตลาด Forex นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกันระหว่างสองสกุลเงิน ก็จะเรียกว่าเป็นคู่เงินนะครับ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ ค่าเงินที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าค่าเงินหลัก ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังเราเรียกว่าค่าเงินรองครับ ทีนี้ผมขอกลับมายกตัวอย่างที่ ยู เอส ดี ที เอช บี นะครับ ค่าเงินหลักก็คือ ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ ค่าเงินรองก็คือ ที เอช บี ก็คือไทยบาทของเรานั่นเอง แต่ทีนี้ผมอยากที่จะแทรกความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมสกุลเงินดอลลาร์ถึงอยู่ข้างหน้า อ่าทำไมสกุลเงินบาทถึงอยู่ข้างหลัง และทำไมคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ย ยู เอส ดี ยู เอส ดี ถึงอยู่ข้างหน้า เจ พี วาย และทำไมคู่เงินอย่าง อี ยู นะครับ อี ยู อาร์ ถึงอยู่ข้างหน้า ยู เอส ดี ถึงอยู่ข้างหลัง จริงๆแล้วเขามีการตั้งด้วยนะครับว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าค่าเงินนี้ไปจับคู่กับใคร ค่าเงินเหล่านี้จะต้องอยู่ข้างหน้านะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะดูตามภาพได้เลยนะครับ อันหนึ่ง ยูโรครับ สอง เงินปอนด์ สาม เอ ยู ดี นะครับ สี่ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับ ห้า ดอลลาร์สหรัฐ หก ดอลลาร์แคนาดา เจ็ด ซี เอช เอฟ และ แปด ครับ เจ พี วาย อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะ อย่างเช่น คู่เงิน ยู เจ ทำไม ยู เอส ดี ถึงอยู่ข้างหน้า เพราะว่า ยู เอส ดี นั้นอยู่ลำดับที่ ห้า นั่นเองครับ แล้ว เจ พี วาย เนี่ยอยู่ลำดับที่ แปด ดังนั้นคู่เงินนี้ ยู เอส ดี ต้องอยู่ข้างหน้าครับ และทีนี้อีกคู่เงินหนึ่งครับ ก็คือ อี ยู ครับ ก็คือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ทำไมคู่เงินยูโรถึงอยู่ข้างหน้า เพราะว่าคู่เงินยูโรนั้นอยู่อันดับที่หนึ่งนั่นเองครับ ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าคู่เงินไหนที่มีการจับคู่กับคู่เงินยูโร คู่เงินยูโรจะอยู่หน้าเสมอ เพราะว่าเขาอยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่าเงินเหล่านี้นะครับไปจับกับค่าเงินอื่นที่ไม่ได้เรียงกันอยู่ในแปดนี้ อย่างเช่นค่าเงินบาทไทย แน่นอนครับ ค่าเงินบาทไทยจะต้องอยู่ข้างหลัง ทุกค่าเงินเหล่านี้เลยนะครับ เพราะว่าค่าเงินบาทไทยไม่ได้จัดอยู่ในอันดับเหล่านี้ อันนี้เป็นการจัดอันดับโดย Central Bank ของ European นะครับ แต่ว่าการที่ค่าเงินเหล่านั้นอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังนั้น มันมีมูลค่าที่แตกต่างกันหรือไม่ ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ มันก็คือค่าเดิมมาแหละ อย่างเช่นตอนนี้ ยู เอส ดี ที เอช บี มีค่าเท่ากับ สามสิบ หมายความว่าเราจะต้องนำเงิน สามสิบ บาท เพื่อที่จะไปแลกเงินจำนวน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสลับกันครับ ให้ ที เอช บี อยู่ข้างหน้า ยู เอส ดี อยู่ข้างหลัง เขาก็จะมีความหมายว่าจะต้องนำเงินกี่ดอลลาร์เพื่อที่จะไปแลกเงิน หนึ่ง บาทนั่นเองครับในเชิงมูลค่าแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมานั้นมันจะแตกต่างกัน เพราะว่ามันตั้งคำถามใหม่ มันเป็นคำถามว่าต้องนำเงินกี่บาทเพื่อที่จะไปแลกหนึ่งดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่ามันสลับกัน มันก็จะกลายเป็นว่าต้องนำเงินกี่ดอลลาร์นะครับ เพื่อที่จะไปแลกเงินจำนวน หนึ่ง บาทนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะเข้าใจในเรื่องของอ่าคู่เงินแล้วนะครับ ก็คือว่าอะไรการที่ทำให้ค่าเงินเหล่านั้นอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังแล้วก็คู่เงินที่มีการจับคู่กัน แล้วมันมีค่าเท่ากับตัวเลขเท่านั้นเท่านี้นะครับ มันเกิดจากอะไร อย่างเช่น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็หมายความว่าจะต้องนำเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ เพื่อที่จะไปแลกเงินจำนวน หนึ่ง ยูโร นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่า ยู เอส ดี ที เอช บี นั้นมีค่าเท่ากับ สามสิบ ก็มีความหมายว่าจะต้องนำค่าเงินที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือสกุลเงินบาทไป สามสิบ บาท เพื่อที่จะไปแลก หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับ ทีนี้หัวข้อต่อมาครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องค่าเงินอ่อนและค่าเงินที่แข็งค่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องอธิบายว่าหลักการที่ทำให้ค่าเงินนั้นอ่อนหรือแข็งค่าเนี่ย มันมีหลายปัจจัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ มันเป็นปัจจัยโดยรวมแต่ละประเทศเลย ดังนั้นผมก็จะไม่ได้อธิบายว่าอะไรกันที่ทำให้ค่าเงินเหล่านี้มันแข็งหรืออ่อนค่านะครับ แต่ว่าเราก็จะมาอธิบายโดยรวมว่าค่าเงินอ่อนค่ามันเกิดจากอะไร และค่าเงินที่แข็งค่ามันเกิดจากอะไร ถ้าพูดโดยรวมก็คือว่าค่าเงินที่อ่อนค่าก็คือค่าเงินเหล่านั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการมากนัก แต่ค่าเงินที่แข็งค่าก็คือค่าเงินเหล่านั้นเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าประเทศไทยนั้นไม่ได้มีใครที่แบบอยากมาลงทุนในประเทศไทยเลย ไอ้มูลค่าของค่าเงินบาทของเรานะครับ ก็จะมีการอ่อนค่า เพราะว่าไม่ได้มีใครที่แบบอยากที่จะมาลงทุนในไทย เพราะการที่เขาจะมาลงทุนในไทยหมายความว่าเขาจะต้องนำเงินของประเทศเขานะครับ มาซื้อเงินบาทเพื่อที่จะลงทุนในไทย อย่างเช่นถ้าเกิดเขาต้องการที่จะมาตั้งโรงงานที่ไทยเนี่ยเขาจะต้องนำเงินประเทศของเขานะครับ หรือเงินที่เขาถืออยู่นั้นขายออกมาเพื่อที่จะมาซื้อสกุลเงินบาทของเรา เพราะการจ้างแรงงานในไทยก็ต้องใช้เงินบาทใช่ไหมครับ ดังนั้นเงินบาทก็จะเป็นที่ต้องการ เมื่อเงินบาทเป็นที่ต้องการ เงินบาทก็จะมีมูลค่าที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเงินบาทนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการ มีแต่คนอยากที่จะขายเงินบาทนะครับ มูลค่าเงินบาทก็จะมีการปรับตัวอ่อนลงนั่นเองครับ ยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งแล้วกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ที่ประเทศไทยของเรานะครับ มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่สหรัฐอเมริกานั้นมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามหลักโดยทั่วไปของเงินนะครับ เงินมันก็จะไหลอยู่เสมอ เงินจะไหลจากสถานที่ที่มีผลตอบแทนต่ำไปสถานที่ที่มีผลตอบแทนสูง ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าเงินจะไหลออกจากประเทศไทยของเรานั่นเองครับ นักลงทุนเขาก็จะขายเงินบาทนะครับ เพราะว่าที่ประเทศไทยของเราที่เป็นเงินบาทนะครับ มีอัตราดอกเบี้ยอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ถ้าเกิดว่าเอาเงินไปลงทุนที่สหรัฐอเมริกาก็มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็จะมีการเร่งขายเงินบาทนั่นเองครับ ก็จะมีการแห่ขายเงินบาท ทำให้เงินบาทนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการมากนักในตลาด แต่ในทางกลับกันครับ ดอลลาร์สหรัฐเป็นที่ต้องการในตลาด ดอลลาร์สหรัฐก็จะมีการแข็งขึ้น มูลค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันครับ เงินบาทก็จะไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาด ดังนั้นเงินบาทก็จะมีค่าน้อยลงนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักโดยทั่วไปของความต้องการซื้อและความต้องการขายนะครับ อันนี้ผมอยากที่จะยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออ่าอย่างช่วงน้ำท่วมในบ้านเรานะครับ สินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็จะโดนน้ำท่วมไปหมดเลย ทำให้สินค้าทางการเกษตรเนี่ยในบ้านเราค่อนข้างที่จะมีจำกัด เมื่อมีจำกัดเกิดอะไรขึ้นครับความต้องการขายมันน้อยกว่าความต้องการซื้อ คือความต้องการซื้อจริงๆมันก็เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าผลผลิตทางการเกษตรมันลดลงเพราะว่าโดนน้ำท่วม ดังนั้นสินค้าทางการเกษตรก็จะมีการปรับตัวขึ้น อันนี้ก็หลักเดียวกันกับค่าเงินเลยครับ ถ้าเกิดว่ามีความต้องการซื้อน้อย ค่าเงินนั้นก็จะมีมูลค่าที่น้อยลง แต่ถ้าเกิดว่ามีความต้องการซื้อเยอะ ค่าเงินเหล่านั้นก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นที่มาของการอ่อนและแข็งค่าของค่าเงินเหล่านั้นครับ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็จะมีความเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วกราฟราคาของคู่เงินนั้นๆนะครับมันมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเนี่ยเป็นเพราะค่าเงินเหล่านั้นมันมีการแข็งหรืออ่อนค่านั่นเองครับอันนี้ผมขอกลับมายกตัวอย่างที่ ยู เอส ดี ที เอช บี เท่ากับ สามสิบ นะครับ ยู เอส ดี ที เอช บี เท่ากับ สามสิบ มีความหมายว่า สามสิบ บาทมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะได้เงิน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐมาเราต้องเอาเงิน สามสิบ บาทนั้นไปซื้อนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทนั้นมันมีการอ่อนค่านะครับแบบนี้จะหมายความว่าอย่างไร แบบนี้กราฟราคาจะมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลง แน่นอนครับ กราฟราคาก็ต้องมีการปรับตัวขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าเงินบาทนั้นไม่ได้เป็นที่ต้องการมากนักในตลาด ดังนั้น สามสิบ บาทที่เราเคยไปซื้อ หนึ่ง ดอลลาร์ก่อนหน้านี้นะครับ มันเคยซื้อได้ หนึ่ง ดอลลาร์แหละ แต่ว่าตอนนี้มูลค่าของเงินบาทของเรามันลดลง ก็เลยทำให้เงินบาทตอนนี้อาจจะวิ่งไปที่ ยู เอส ดี ที เอส บี อาจจะเป็น สี่สิบ แบบนี้ก็หมายความว่าเมื่อก่อนเราเคยนำเงินไปแค่ สามสิบ บาทนั้นไปแลกได้ หนึ่ง ดอลลาร์เลย แต่ว่าตอนนี้เราต้องนำเงิน สี่สิบ บาท เพื่อที่จะไปแลก หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับ ในที่นี้ก็หมายความว่าเงินบาทของเรามันมีมูลค่าที่ลดลง ถ้าอ้างอิงกับสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า สามสิบ บาทนั้นไม่พอที่จะแลก หนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับ จะต้องนำเงินไปแลกถึง สี่สิบ บาทนั่นเองนะครับถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่แบบไทยเกิดวิกฤตทางการเงิน อย่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองครับ ในตอนนั้นถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเงินบาทของเราในตอนนั้น มีมูลค่าที่ลดลงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเงินบาทของเราแทบจะไม่มีใครที่แบบอยากถือเลยนะครับ เพราะว่าเราเกิดวิกฤตทางการเงินอย่างใหญ่หลวงเลย ก็เลยทำให้ในตอนนั้นค่าเงินบาทของเราเคยวิ่งอ่อนค่านะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ ยู เอส ดี ที เอช บี เท่ากับ ยี่สิบห้า บาท แต่พอเกิดวิกฤตทางการเงิน ไม่มีใครอยากที่จะถือเงินบาทเลยนะครับ ก็เลยทำให้มูลค่าของเงินบาทนั้นวิ่งไปที่ ห้าสิบหก บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเลยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เราเคยหอบเงินไป ยี่สิบห้า บาท เพื่อที่จะไปซื้อดอลลาร์ได้ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องหอบเงินไปถึง ห้าสิบหก บาท เพื่อที่จะไปซื้อดอลลาร์สหรัฐจำนวน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ โอ้โห เงินบาทของเราเคยอ่อนค่าไปมากกว่าเท่าหนึ่งเลยนะครับสาเหตุหลักๆก็เป็นเพราะว่ามีคนต้องการที่จะขายเงินบาทมากกว่าคนที่ต้องการที่จะซื้อเงินบาทนั่นเองครับ ก็เลยทำให้มูลค่าเงินบาทของเรามีค่าลดลง อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ในหลักการทั่วไปในการวิเคราะห์กราฟราคาได้เลยนะครับว่ากราฟราคาในคู่เงินนั้นจะมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลง ดูจากการอ่อนและแข็งค่าของค่าเงินนั้นๆครับหลังจากที่เราปูพื้นฐานโครงสร้างอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับเราก็จะเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็คู่เงินด้วยนะครับ อย่างเช่นคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ทำไมคู่เงินนี้ต้องมีดอลลาร์สหรัฐอยู่ข้างหลัง แล้วทำไมคู่เงินอย่าง ยู เจ นะครับ ยู เอส ดี เนี่ยดอลลาร์สหรัฐทำไมต้องอยู่ข้างหน้าอ่าหลายๆคนก็อาจจะเคยสงสัยตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่สงสัยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเรียงลำดับตาม European Central Bank ที่เขาได้จัดเรียงเอาไว้ว่าคู่เงินไหนจะอยู่อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ หลังจากที่เรานั้นปูพื้นฐานกันมากว่า สิบ นาทีเลย เพื่อที่จะมาเข้าใจในจุดนี้นั่นเองครับ ก็คือเข้าใจในส่วนของตัวเลขข่าวที่จะประกาศออกมานั่นเอง หลายๆคนอาจจะคิดว่า โอ้โห เกินขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ไม่ใช่เลย เพราะว่าเรานั้นต้องการที่จะปูพื้นฐานให้เราค่อยๆที่จะปรับทำความเข้าใจก่อนว่าคู่เงินแต่ละคู่เงินนั้นก็จะมีอ่าค่าเงินที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังอะไรแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างคู่เงิน อี ยู กับคู่เงิน ยู เจ นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าผมพูดว่าดอลลาร์สหรัฐจะมีการอ่อนค่าอ่าดอลลาร์สหรัฐจะมีการอ่อนค่า คู่เงิน ยู เจ กับคู่เงิน อี ยู นั้นจะมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ถ้าพูดถึงอ่อนค่าเนาะหลายๆคนก็มองว่า อ๋อคำว่าอ่อนค่า มันก็ต้องมีการปรับตัวขึ้นสิในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจก่อนอย่างที่ผมได้อธิบายก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก็คือยูโรกับเงินดอลลาร์นั้นมันมีการเปรียบเทียบกันใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า แล้วกัน อันนี้เป็นตัวเลขสมมุติเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่เงิน อี ยู นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หมายความว่าเราต้องนำเงิน หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เพื่อไปแลกเงินยูโรได้ หนึ่ง ยูโรนะครับ ถ้าหากว่าเราพูดถึงว่าดอลลาร์นั้นจะมีการอ่อนค่าใช่ไหมครับ ดอลลาร์นั้นอาจจะมีมูลค่าที่ลดลง แบบนี้ก็หมายความว่า หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ไปแลก หนึ่ง ยูโรอาจจะไม่พอแล้วนะครับ เราอาจจะต้องใช้เงินมากกว่านี้ อาจจะเป็น สอง ดอลลาร์เลยก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้แสดงว่า ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าคู่เงินนี้จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้เงินดอลลาร์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือพื้นฐานลึกๆของมัน หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ ก็คือทองคำได้เป็นสินทรัพย์ที่เทรดเดอร์หลายๆคนเลือกที่จะเข้ามาเก็งกำไรกันนะครับ ทองคำถ้าพูดถึงทองคำเนี่ยแน่นอนครับ ทองคำหนึ่งออนซ์ก็ผูกกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างตอนนี้ทองคำมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ดอลลาร์จะอ่อนค่า ดอลลาร์จะมีค่าที่ลดลงแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเทรดเดอร์เราจะทำอย่างไร ตามหลักโดยทั่วไปครับ ถ้าหากว่าดอลลาร์นั้นอาจจะมีมูลค่าที่ลดลง ดังนั้นทองคำจะไม่มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น เพราะว่าไอ้ตัวดอลลาร์สหรัฐนั้นนะครับ ตัวเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมันมีค่าลดลง เราจะต้องนำเงินดอลลาร์สหรัฐมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะไปซื้อทองคำหนึ่งออนซ์เท่าเดิม อันนี้ก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นนั่นเองครับ ก็คือดอลลาร์นั้นอ่อนค่านั่นเองแต่ถ้าดอลลาร์แข็งค่าก็หมายความว่ามูลค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยมันมากยิ่งขึ้น เมื่อมูลค่าของดอลลาร์มันมากยิ่งขึ้นก็หมายความว่าเราก็ใช้เงินน้อยลงในการไปซื้อทองคำราคาทองคำก็จะมีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับทวนกันอีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงนะครับ มีมูลค่าที่ลดลง คู่เงินอย่าง อี ยู ก็จะมีการปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะต้องนำเงินดอลลาร์ที่มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะนำเงินดอลลาร์นี้ไปซื้อเงินยูโรจึงทำให้กราฟของคู่เงิน อี ยู นั้นมีการปรับตัวขึ้น ถ้าหากว่าดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่านั่นเองครับ แต่ทีนี้ครับ อีกคู่เงินหนึ่งก็คือคู่เงิน ยู เจ ครับ ถ้าหากว่าดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่าคู่เงิน ยู เจ นั้นจะมีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงครับ ลองมาทายกันเล่นๆนะครับ ตามหลักโดยทั่วไปแล้ว มันจะไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นเหมือนอย่างคู่เงิน อี ยู นะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเรามาทำความเข้าใจของคู่เงินนี้ดีกว่านะครับ ก็คือคู่เงิน ยู เจ สมมุติว่าคู่เงิน ยู เจ มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ หมายความว่าเราจะต้องนำเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เยน ก็คือข้างหลังมันเป็นสกุลเงินเยนของญี่ปุ่น เราจะต้องนำเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เยน เพื่อไปซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐได้ หนึ่ง ดอลลาร์ครับ แต่ปรากฏว่าตัวเลขออกมานะครับ บอกว่าดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่าหรือว่าดอลลาร์นั้นมีค่าน้อยลง ดังนั้นในเมื่อดอลลาร์มีค่าน้อยลงการที่เรานั้นจะนำเงินเยนไปซื้อเงินดอลลาร์เราก็ต้องนำเงินเยนไปลดลงใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ตัวมูลค่าของดอลลาร์มันมีการปรับตัวลดลง ดังนั้นการที่เราจะไปซื้อเงินดอลลาร์นะครับ เราก็ต้องใช้เงินลดลง อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าไอ้สกุลเงินเยนนะครับที่เราจะไปซื้อนั้น เราก็ต้องลดจำนวนเงินลง ดังนั้นไอ้กราฟตรงนี้นะครับกราฟ ยู เจ นี้ก็เลยจะมีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับ ก็คือเราจะใช้เงินน้อยลง อาจจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรก็ว่ากันไป แต่ที่แน่ๆกราฟมันจะมีการปรับตัวลดลงนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่า อ๋อ ถ้าหากว่าดอลลาร์นั้นมีการอ่อนค่านะครับ ถ้าหากว่าดอลลาร์สหรัฐนั้นเป็นสกุลเงินรองนะครับ ก็คือ สกุลเงินที่สอง ก็คือสกุลเงินข้างหลัง ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้คู่เงินนั้นจะมีการปรับตัวขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าดอลลาร์สหรัฐนั้นมีการอ่อนค่า แล้วดอลลาร์นั้นไปอยู่ข้างหน้านะครับ แบบนี้กราฟราคาก็จะมีการปรับตัวลงนั่นเองครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่จะทำให้เรานั้นเข้าใจว่าถ้าหากว่ามีการประกาศตัวเลขออกมาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดตามข่าวหรืออะไรต่างๆ เราก็จะคอยวิเคราะห์กราฟราคาได้ว่า สภาวะตลาดนั้นมันจะเป็นแบบใดในในแต่ละคู่เงินนะครับอันนี้จะเป็นบทความทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับในวิดีโอนี้ผมตั้งใจอยากที่จะอธิบายอย่างละเอียดเลยดังนั้นก็อาจจะมีเทรดเดอร์หลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้ชอบที่ผมอธิบายยืดยาวแบบนี้นะครับแต่ผมมีความตั้งใจว่าอยากที่จะให้คุณผู้ฟังนั้นเข้าใจแบบเจาะลึกไปด้วยกันเลยนะครับที่มาของว่าทำไมคู่เงินนี้ถึงมีการปรับตัวขึ้นและทำไมคู่เงินนี้ถึงมีการปรับตัวลงเนาะผมอยากที่จะให้เรานั้นเข้าใจพื้นฐานจริงๆของมันเลยก็เลยอธิบายค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตรงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
Uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด